ท่านผู้ชมคะ การขนส่งสินค้าด้วยตู้คอนเทนเนอร์ การจัดเรียงสินค้านับได้ว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะทำให้สินค้าบรรจุเข้าไปในตู้ให้ได้มากที่สุด และมีความปลอดภัยในการขนส่ง แต่จะมีวิธีการอย่างไรบ้างนั้น ถ้าอยากรู้ต้องดูเราค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณสำเริง อินทร์วงษ์ผู้จัดการฝ่ายคลังสินค้า บริษัท V-SERVE Logistics Park จำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณสำเริงคะอยากจะทราบว่าการจัดเรียงสินค้าเข้าตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมีความสำคัญยังไงบ้างคะ
สำคัญแน่นอนครับการส่งออกสินค้าไปต่างประเทศส่วนใหญ่ก็เน้นถึงนะฮะเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักก่อน
ค่ะ ค่ะ
ปลอดภัยเรื่องอะไรบ้างนะปลอดภัยเรื่องสินค้านะฮะ
ค่ะ
แตกบุบยุบหรือโค่นล้มนะครับนี่คือเป็นปัจจัยสำคัญของการจัดเรียงสินค้าที่จะต้องส่งออกไปต่างประเทศครับ
ค่ะ ค่ะแล้วการจัดเรียงสินค้าเนี่ยมีกี่ประเภทคะมีกี่แบบกี่ประเภท
โดยทั่วไปแล้วนะครับในการจัดเรียงสินค้าเข้าตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเราจะแบ่งออกไปโดยทั่วไปเนี่ยที่เขาใช้กันก็ประมาณ4ประเภทนะฮะประเภทแรกคือเรียงแบบเรียกว่าเรียงแบบธรรมดาเลยนะฮะกล่องซ้อนกล่องธรรมดานะครับประเภทที่2เรียงแบบคัดไทย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเรียงจากซ้ายไปขวานะประเภทที่3นะที่เขาเรียกว่าเรียงแบบขัดหรือเรียงแบบคร่อมกล่องนะขัดกล่องอะไรประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ประเภทที่4นะฮะเรียงแบบนะ interlock
interlock
ก็มีอยู่ประมาณ4ประเภทนะครับที่นิยมใช้กันโดยทั่วไป
ค่ะ อืม ที่นิยมใช้ก็
ครับ
จะมี10ประเภท
ครับ
แล้วขั้นตอนการจัดเรียงสินค้าค่ะเราจะทำกันยังไงบ้างคะ
ประเด็นแรกเลยนะครับหนึ่งเลยเนี่ยเราต้องรู้นะครับว่าขนาดของกล่องกับขนาดของตู้คอนเทนเนอร์
ค่ะ ค่ะ
และน้ำหนักนะที่เราต้องรู้เลยนะครับนะเช่นนะเราจะรู้ได้อย่างไรหรือเราจะเรียงสินค้าได้อย่างไรจำนวนเท่าไหร่หนึ่งเราต้องรู้ขนาดของกล่องสินค้า
ค่ะ กล่องสินค้า
นะฮะเป็นหลักก่อนเลยนะเช่นกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
เท่าไหร่สูงเท่าไหร่ค่ะ
ประกอบกับเราต้องรู้ขนาดของตู้คอนเทนเนอร์ขนาดตู้
อ๋อว่า
20 ฟุต
ใช้ตู้เท่าไหร่ใช้ตู้ขนาดไหน
ใช่ครับ 20 ฟุต
ค่ะ
40 ฟุต 40 ฟุต high cube หรือ 45 ฟุตนะฮะซึ่งทั้งสองอย่างนี้แน่นอนฮะจะต้องมาประกอบกันในการคิดคำนวณที่จะบรรจุสินค้าหรือโหลดสินค้า
ค่ะ อืม อืมค่ะคือก็คือเราต้องมาคำนวณก่อนว่า
ออกไปต่างประเทศ
ตู้20ฟุตไซส์นี้เราจะคำนวณสินค้ายังไงให้สามารถเข้าไปใส่ได้พอดี
ใช่ใช่ครับใช่ครับคือส่วนหนึ่งเนี่ยนะเราต้องรู้เขาเรียกว่าปริมาตรนะปริมาตรก็คือขนาดนั่นแหละนะครับขนาดของกล่องเอาง่ายๆนะฮะเราก็จะต้องรู้เลยว่าขนาดของความกว้างของกล่องเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
กับความกว้างของตู้เท่าไหร่นะฮะความยาวของตู้เท่าไหร่
อืม ค่ะ
ความยาวของกล่องสินค้าเราเท่าไหร่และความสูงของตู้คอนเทนเนอร์เท่าไหร่นะฮะความสูงของกล่องสินค้าเราเท่าไหร่
อืม
นะเราก็เอา2อย่างเนี้ยนะมาควบรวมกันโดยนะครับเอาความกว้าง
ค่ะ
นะของสินค้า
ค่ะ
ไปหารความกว้างของตู้คอนเทนเนอร์นะฮะก็จะได้ละว่าเราจะเรียงความกว้างเท่าไหร่
อืมค่ะ เรียงกี่กล่องถึงจะพอดีในตู้
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือต้องเอามาคำนวณก่อน
แล้วก็เอาความยาวของกล่องสินค้าเรานะฮะไปหารนะฮะความยาวของตู้คอนเทนเนอร์
ค่ะ อืม
เราก็จะรู้แล้วแหละว่าเราจะต้องเรียงยาวเท่าไหร่ นะครับสุดท้ายเลยนะฮะเราต้องรู้ว่าความสูงของกล่องนะเท่าไหร่เราก็เอาความสูงนี่แหละไปหารความสูงของตู้คอนเทนเนอร์นะเราก็จะได้แล้วว่าเราจะเรียงความสูงของตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยของสินค้าเนี่ยในตู้คอนเทนเนอร์เนี้ยได้เท่าไหร่นั่นเอง
อืม ค่ะ ค่ะ อืมก็คือต้องมีการคำนวณก่อนถึงจะใส่สินค้าเข้าไปในตู้ได้อย่างพอดีแล้วก็
นะ ใช่ครับใช่ครับ
ให้ได้มากที่สุดอืมอย่างนี้
ใช่ครับ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นตัวประกอบน้ำหนักนะฮะน้ำหนักต้องเป็นตัวประกอบที่สำคัญนะครับเราต้องรู้ว่าน้ำหนักของสินค้าต่อกล่องเท่าไหร่นะฮะเราสามารถที่จะเอาตัวเนี้ยนะฮะมาสามารถที่คิดคำนวณได้เพราะว่าตู้คอนเทนเนอร์นะแต่ละขนาดเนี้ย
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
capacity มันก็ต่างกันนะแตกต่างกันนะโดยเฉพาะเรื่องน้ำหนักนะครับ
อืม อืมก็คือต้องคำนวณทั้งความสูงความยาวความกว้างแล้วก็ต้องคำนวณถึงน้ำหนักด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการจัดเรียงสินค้าให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็
เป็นเทคนิคครับเป็นเทคนิคนะ ครับ
เดี๋ยวเราไปดูการสาธิตจริงกันดีไหมคะ
ได้ครับด้วยความยินดีเลยครับเดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวเราจะมีสาธิตให้ดูนะครับว่าวิธีการจัดเรียงประเภทต่างๆหรือแบบต่างๆที่ผมกล่าวไปให้เห็นเป็นเบื้องต้นนะครับเป็นคร่าวๆนะครับจะได้ผู้ที่ตามชมจะได้นำไปใช้ได้
ค่ะ เลยค่ะเดี๋ยวเราไป ค่ะ ได้ ได้เห็นภาพจริงนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปดูการสาธิตจริงกันค่ะ
ครับผมครับ ครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับก็จะสาธิตวิธีการเรียงสินค้าแบบธรรมดานะครับแบบธรรมดาครับวิธีการเรียงสินค้านะฮะ ซึ่งก็จะทำให้สินค้านะครับเรียงชิดติดกันนะครับไม่มีช่องว่างหรือไม่มีแกปนะครับที่จะทำให้สินค้าเกิดความเสียหายครับ
อืมอันนี้ก็คือต้องค่อยๆเรียงอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้องค่อยๆเรียงนะครับ จะเห็นว่าจะมีแกปอยู่ด้านขวาอยู่นิดหนึ่งนะครับนะ
อืมค่ะ
ก็ตัวนี้ก็จะไม่มีผลต่อสินค้าเท่าไหร่นะครับ อันนี้วิธีการเรียงแบบธรรมดาครับเรียงแบบธรรมดาหรืออีกในหนึ่งเขาจะกล่าวกันเหมือนกับเรียงแบบคไทยนะซ้ายไปขวาเนี่ยลักษณะคล้ายๆกันนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ ทีนี้ก็จะเป็นวิธีการเรียงแบบขัดหรือเรียงแบบคล่อมกล่องนะครับนะฮะ
อืม
คุณสมบัติของการเรียงแบบขัดหรือคล่อมกล่องก็คือนะครับนะฮะสินค้านะครับที่วางอยู่ถ้าสมมติว่าแต่ละกล่องมีน้ำหนักเยอะๆนะฮะ จะ สามารถที่จะช่วยแบ่งเบานะเรื่องน้ำหนักนะครับที่กดทับแต่ละกล่องไปได้นะครับจะสังเกตว่าเมื่อสักครู่นี้เราเรียงแบบธรรมดานะฮะคือกล่องซ้อนกล่องธรรมดา
อืมค่ะ ค่ะ
นะฮะก็จะทำให้ สินค้าเนี่ยบางทีมันกดทับกัน
อืม
ก็จะทำให้กล่องเนี่ยมันยุบได้นะ
อ๋ออันนี้ก็คือเหมือนกับการกระจายน้ำหนักด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับการกระจายน้ำหนักไปนะครับนะแบ่งเบาน้ำหนักซึ่งแต่ละกล่องเข้าไป
อืมก็คือแบบเฉลี่ยเฉลี่ยกันไป
นะ ใช่ครับก็จะช่วยให้นะครับสินค้ามีความปลอดภัยสูงขึ้นนั่นเอง
อืมอย่างนี้นี่เองนะคะ
นะครับเราก็จะขัดในตัวด้วยนะฮะจะเห็นว่าสินค้าขัดในตัวแล้วพอขัดในตัวปุ๊บเนี่ยสินค้าจะโค่นล้มก็ยากละนะครับอันนี้วิธีการเรียงแบบคร่อมกล่องหรือขัดในตัวใช่ครับนะครับ
อืม นี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งอืมค่ะ
ครับ วิธีการต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการเรียงสินค้าแบบ interlock นะครับ
อืมค่ะ
นะฮะสินค้าแบบ interlock นี่นะครับเรียงไปแล้วเนี่ยมันจะมี gap นะครับหรือช่องว่างอยู่นิดหนึ่งนะครับช่องว่างอยู่นิดหนึ่งนะครับนะฮะ
ก็คือเหมือนช่องว่างที่ตรงเป็นตรงกลางนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับตรงนี้แหละฮะจะทำให้เสียช่องว่างอยู่นิดหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราเรียงสินค้านะครับแบบนี้นะฮะมันจะขัดกันโดยปริยายเลย
อืมค่ะ
นะครับก็คือ1ชั้นที่2เนี่ยมันจะเริ่มขัดกัน นะครับเห็นไหมฮะ
อืม
นะครับจะเริ่มขัดแล้วนะครับเนี่ยขัดแล้วนะครับ
อ๋อก็คือเหมือนจะวางสลับกันไป
ใช่ครับขัดแล้วนะครับทีนี้พอขัดไปแล้วเนี่ยปุ๊บนะฮะสินค้าเนื่องจากน้ำหนักของตัวมันเองเนี่ยนะฮะเวลากดทับแล้วเนี่ยโอกาสที่จะยุบมันยากละเหมือนกล่องซ้อนกล่องแล้วมันก็ขัดกันไปเรื่อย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 นะฮะเพราะฉะนั้นสินค้าที่เรียงสูงไปนะครับสูงขึ้นไปนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะไปถึงเต็มตู้เลยเนี่ยโอกาสที่จะโค่นล้มเนี่ยยาก
อืม อืมก็คือแบบว่า
นะครับแบบนี้ยาก
พอเราเรียงแบบนี้แล้วเนี่ยทำให้สินค้าเนี่ยแน่นขึ้น
แน่นขึ้นครับ
คือแบบว่าไม่เคลื่อนย้ายแน่นอน
ใช่ครับใช่ครับนะฮะ นี่ฮะและสินค้าปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับปลอดภัยค่อนข้างสูงนะแบบนี้ แต่นะฮะมีข้อแม้ว่ามันจะมีแกลบอยู่นิดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเช่นสมมุติว่าเราต้องการเรียงสินค้านะครับหรือจำนวนสินค้าให้มากขึ้นนะครับเห็นไหมฮะตรงนี้จะมีแกลบนะครับจะมีเขาเรียกแกลบนะครับช่องว่างอยู่ตรงกลางนิดหนึ่งนะฮะจริงๆแล้วทางนู้นก็สามารถที่จะเรียงได้ทั้งหมดนะเต็มจะวางได้ประมาณเขาเรียก3ล็อกหรือ 3 ตรงประมาณนั้นนะครับขึ้นอยู่กับไซส์และขนาดของกล่องสินค้าของเรา
ค่ะ อืม สามล็อก อืม ค่ะ
นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับภาพรวมที่เรา สาธิตได้ดูวันนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องเน้นถึงน้ำหนักของสินค้าด้วยนะฮะว่า
อืม
สินค้าแต่ละกล่องนั้นน้ำหนักเท่าไหร่
อืมก็คือต้องดูปริมาณดูน้ำหนักด้วยว่าสามารถจัดวางแบบนี้ได้ไหม
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับนะและเรียงสูงได้ขนาดไหนจำนวนเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้นะครับของวิธีการจัดเรียงสินค้าอย่างที่ผมกล่าวไปอยู่ที่ประมาณ4แบบนะครับ
อืม อืมค่ะ อืมค่ะ
แบบแรกก็คือแบบธรรมดา
ธรรมดา
นะครับนะแบบที่2ก็คือเรียงแบบพัดไทย
แบบ คัดไทยค่ะ
นะครับ แบบที่3คือแบบล็อกในตัวละ
อาค่ะ
นะฮะแบบล็อกนะครับหรือคร่อมกล่องนะครับแบบที่4ก็
ค่ะ
interlock แบบนี้
interlock
นะครับ
ค่ะและนี่ก็คือการสาธิตวิธีการจัดเรียงสินค้านะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณสำเริงเป็นอย่างสูงเลยค่ะที่มาให้ความรู้กับพวกเราขอบคุณค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมคงจะเห็นแล้วนะคะว่าการจัดเรียงสินค้าเข้าตู้ก็จะมีเทคนิคและวิธีการต่างๆที่แตกต่างกันออกไปตามความเหมาะสมของประเภทสินค้าและนอกจากวิธีการจัดเรียงด้วยคนแล้วก็ยังมีวิธีการอื่นๆอีกด้วยนะคะและหากท่านใดสนใจใช้บริการบรรจุสินค้าเข้าตู้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เรายินดีที่จะให้บริการสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ใน EP ถัดไปสวัสดีค่ะ
หากผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจใช้บริการด้านโลจิสติกส์ของ V-SERVE Group ค่ะ สามารถเข้าชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.v-servelogistics.com นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์กับเรา โปรดอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และช่องทางต่างๆได้ที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์ของเราได้ที่นี่ V-SERVE Logistics Skill Channel ค่ะ